จิตติพงศ์หน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงนะครับ นะครับเสื้อแดงเรารักกันนะครับเสื้อแดงเราไม่ทิ้งกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อ สวัสดีพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่รับฟังอยู่ทางบ้านอย่าดึงนะครับเดี๋ยวตกเวทีปล่อยมือครับปล่อยมือขอบคุณนะครับพี่น้องเสื้อแดงเรารักกันนะครับ เอ่อ ร้อยทั้งร้อยนะครับพี่น้องเสื้อแดงของเราเนี่ยนะครับคิดถึงใครเอ่ย คิดถึงทักษิณ นะครับคิดถึงทักษิณ ทุกวันนี้ผมก็คิดถึงทักษิณ ผมออกมายืนเพื่อรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยเพราะว่าคุณทักษิณ นะครับเป็นไอดอลของผม นะครับทำไมผมถึงออกมานะครับ นโยบายของทักษิณทำให้เราอยู่สุขสบาย ครับสวัสดีครับ เอ่อนโยบายของทักษิณทำให้พวกเราอยู่สุขสบายทำไมพวกมันถึงกลัวทักษิณ นะครับทำไมจุฬาลงกรณ์ถึงกลัวทักษิณทำไมถึงเกลียดทักษิณ ฟังแล้วท่านก็จะเข้าใจ นะครับ เอ่อนโยบายนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบ นะครับเป็นนโยบายของทักษิณ เพื่ออะไรครับเพื่อลดงบประมาณแผ่นดิน นะครับไม่ให้งบประมาณแผ่นดินเป็นภาระไม่ให้งบประมาณแผ่นดินติดลบ ทำยังไงจะให้งบประมาณสมดุลได้นะครับดอกเตอร์ทักษิณก็หาวิธีการต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบ นะครับมหาวิทยาลัยตัวอย่างที่จะต้องถูกนำออกนอกระบบคือจุฬาลงกรณ์นี่เอง นะครับทำไมจุฬาลงกรณ์ต้องเป็นมหาลัยมหาวิทยาลัยต้นแบบเพราะว่าคุณมีที่ดินสยามสแควร์ไงของคุณไม่ใช่เหรอใช่ครับมาบุญครองไง ที่ดินรอบๆมหาลัยมากมายมหาศาลคุณก็เก็บเกี่ยวหาประโยชน์เอาสิ ดอกเตอร์ทักษิณว่าคุณก็เก็บเกี่ยวหาประโยชน์เอาเอารายได้ที่ได้ไปเป็นเงินเดือนครูบาอาจารย์ไปพัฒนามหาวิทยาลัยโอ้โหพี่น้องครับ อาจารย์แก่ๆใกล้ปลดเกษียณดิ้นทุรนทุรายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญเราจะไม่รับเงินเดือนเต็มที่เราจะขาดตรงนู้นเราจะขาดตรงนี้ ขาดพ่อมึงเหรอ มันขาดอะไร ทักษิณบอกว่าในเมื่องบประมาณขาดรัฐบาลอัดให้ รัฐบาลพร้อมดูแล คุณเป็นตัวอย่างให้ดูมหาวิทยาลัยอื่นจะได้ทำตามงบประมาณแผ่นดินจะได้ไม่ต้องมากระจุกนะครับเราจะได้ทำงบประมาณสมดุลได้ทุกคนเกลียดนะครับ คนจุฬาเกลียดทักษิณก็เพราะตรงนี้ นะครับ มหาวิทยาลัยไฮโซเนี่ยนะครับเกลียดทักษิณก็เพราะตรงนี้ ไม่กล้าปรับตัว นะครับพวกนี้ไม่กล้าปรับตัว กลัวความเจริญก้าวหน้า นะครับจึงไม่กล้าปรับตัว นะครับ ทำไมรัฐวิสาหกิจนะครับจึงเกลียดทักษิณ เออ นะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเกลียดทักษิณเพราะอะไร เพราะว่าทักษิณ จะนำรัฐวิสาหกิจไป แปรรูปรัฐวิสาหกิจ การแปรรูปรัฐวิสาหกิจดียังไงพี่น้องครับฟังไว้ พี่น้องที่ทำงานการไฟฟ้าที่เกียรติทักษิณนะเกียรติทักษิณหนาฟังไว้ พี่น้องที่ทำงานการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เกียรติทักษิณนำมวลชนจากภาคใต้ขึ้นมานะครับฟังไว้ พี่น้องการบินไทยขับเครื่องบินไปเกียรติทักษิณไปฟังไว้ พนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย อย่างการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ประเทศไทยใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นคิดเป็นเงินที่จะต้องตีเป็นเงินบาทปีละหนึ่งแสนล้านบาท ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเนี่ยจะต้องให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยไปสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อจะป้อนพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประชาชนและโรงงานโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศ นะครับไฟฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเงินปริมาณ หนึ่งแสนล้านบาท นะครับเมื่อการไฟฟ้าไปกู้เงิน หนึ่งแสน รัฐบาลต้องเซ็นค้ำประกันกลายเป็นหนี้สาธารณะต่อหัวประชากรประเทศไหนมีหนี้ต่อหัวประชากรมากประเทศนั้นนะครับนักลงทุนเบือนหน้าหนีแสดงว่าเองยากจนวิธีการง่ายๆคุณไม่ต้องไปกู้ รัฐบาลไม่ต้องไปเซ็นค้ำประกันแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับ เอา เอาการไฟฟ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ แปลเป็นหุ้น ชาวบ้านมาซื้อหุ้นเอาเงินมา การไฟฟ้าได้เงินไปไปลงทุนสร้างเขื่อนสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้า เห็นไหม เป็นไอเดียของใครไอเดียของทักษิณเป็นที่ยอมรับทั่วโลกไหมยอมรับทั่วโลกเขาก็ทำอย่างนี้แต่การไฟฟ้ายอมไหมครับไม่ยอมกลัวจะเสียผลประโยชน์กลัวจะไม่ได้เงินเดือนเต็มที่กลัวจะอย่างนู้นกลัวจะอย่างนี้กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกุ้งอะครับขี้มันอยู่บนหัว นะครับกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละคือพนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย นะครับไม่พร้อมที่จะปรับตัว ไม่พร้อมสู่โลกาภิวัตน์ นะครับติดยึดอยู่กับ ระบบขุนนางระบบเก่าๆ นะครับระบบที่นั่งกินนอนกินเอาเปรียบประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ปรับตัวได้แล้ว ถ้าไม่ปรับตัวท่านไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ นะครับ เพราะนโยบายทักษิณเป็นนโยบายที่ เป็นไปเป็นนโยบายที่ทันสมัยทันโลกเป็นโลกาภิวัตน์ นะครับนโยบายต่างๆที่เราได้ภูมิใจพอใจเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรค นะครับ การรักษาพยาบาลของเรามีหลายรูปแบบ คนจนก็ได้สามสิบบาท คนฐานะปานกลางก็ได้สามสิบบาทถ้ามีสวัสดิการมีประกันสังคมคุณก็รักษาด้วยการประกันสังคมข้าราชการก็เบิกเงินรักษาตามระบบราชการแล้วชาวบ้านธรรมดาล่ะถ้าทักษิณไม่ตั้งโครงการสามสิบบาทขึ้นมาชาวบ้านเจ็บป่วยจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาครับ นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ ในอดีตโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรัฐบาลอัดเงินให้โรงพยาบาลสมมุติสมุทรปราการเอาไปพันล้านโรงพยาบาลบางพลีเอาไปห้าร้อยล้าน โรงพยาบาลบางบ่อเอาไปสองร้อยล้าน แล้วก็ไปจัดการกันทักษิณมองว่าโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องดูหัวประชากรสิ ประชากรอยู่ในเขตสมุทรปราการเนี่ยจะรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการกี่คนสมมติว่าแสนคนคูณจำนวนเงินเข้าไปเริ่มต้นครั้งแรก สองพัน บาท คูณเข้าไปอัดให้โรงพยาบาลนี้ไปเป็นค่ารักษาดูแลประชากรในเขตนี้ ถามว่าคนหนึ่งคนเนี่ยในหนึ่งปีคนร้อยคนคนแสนคนในหนึ่งปีมันจะป่วยเหมือนกันไหม ไม่หรอกครับ บางคนอาจจะเป็นไข้หวัด จากเงิน สองพัน บาทใช้ไปแค่ ห้าสิบบาท แต่บางคนป่วยหนักใช้เงินผ่าตัดถึง สองแสน แต่โครงการสามสิบบาทช่วยได้ เพราะเอาคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยของปีนั้นมาเฉลี่ยกัน แล้วเราก็อยู่กันได้ คนป่วยน้อยก็เสียน้อยคนป่วยมากก็เสียมากแต่เอาเงินนั้นมาเฉลี่ยกันอันนี้แหละคือที่มาของโครงการสามสิบบาทมันเป็นที่มาที่ไป แต่ชาวบ้านไม่ทราบ นะครับพวกเรายังไม่ทราบว่ามันเป็นมายังไงแต่มันเป็นมาแบบนี้แต่มันเป็นที่ประทับใจของพวกเรา เป็นที่ประทับใจของคนที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นที่ประทับใจของคนที่ต้องการที่จะรักษา นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนโยบายของทักษิณ ใครกลัว หมอกลัว หมอนวดไม่กลัวหมอตามโรงพยาบาลกลัวเว้ยกลัวโครงการสามสิบบาทของรัฐบาล ก็ทำไมล่ะน้องทำไมแล้วพี่ๆทำไมแล้วพี่น้องทำไมถึงกลัว เพราะว่าทำงานในโรงพยาบาลแล้ว ลูกศิษย์นะครับที่เป็นคุณหมออยู่ฟังเราก็อย่าโกรธยอมรับความจริงแต่บ้าง นะครับ ทำงานในโรงพยาบาล ทำไป เช้าชาม กลางวันสองชามกลางคืนสามชาม เลิกงานปุ๊บไปเปิดคลินิก รายได้ท่วมท้นมหาศาล โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคมานะครับค่าต้องรักษาคนมากขึ้น รักษาคนมากขึ้น เพราะผู้ป่วยก็จะมาเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นไม่ไปหาตามคลินิกแล้ว รายได้น้อยลงจริงหรือไม่จริง ต้องยอมรับตัวเอง ผลสุดท้ายเกลียดใครเกลียดทักษิณ พ่อแม่พี่น้องอะไรก็โยนขี้ให้ทักษิณ คนโน้นก็เกลียดทักษิณคนนี้ก็เกลียดทักษิณแต่ทำไมคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้รักทักษิณ นะครับ เรารักทักษิณ ทักษิณมีไอเดียดีๆสร้างประโยชน์ให้แผ่นดิน ทักษิณดูแลตั้งแต่คนลากหญ้ายันเทวดา เทวดาอยู่บนสวรรค์ คุณรักทักษิณหรือไม่ ทักษิณดูแลคุณตั้งแต่เทวดายันคนลากหญ้า คนรากหญ้าทักษิณดูแลตามนโยบายที่ผมบอกไป คนฐานะปานกลาง คุณอย่าไปว่าเขาเลยเจ้าของโรงงานก็อย่ามาด่าเลย ค่าแรงสามสิบบาท ทำไมทำไมต้องเพิ่มเป็นสามสิบบาทไม่เพิ่มได้ยังไงสมัยไอ้มาร์กอยู่เป็นนายกอย่าคิดว่าสินค้ามันจะถูกสินค้ามันก็แพงรายได้มันน้อย ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรายได้เป็นสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำทำโอทีด้วยอะไรด้วยห้าหกร้อย มันก็ด่าว่าสินค้าก็แพงขึ้นเอาแพงคุณก็ประหยัดเอาสิมันก็ยังมีเงินเหลือ ยังดีกว่าของแพงแล้วได้น้อยแล้วคุณจะมีเงินเหลือไหม นะครับโวยวายโวยวายเจ้าของโรงงานก็โวยวายทำท่าว่าจะไม่ร่วม สังฆกรรมกับนโยบายนี้ ผลสุดท้ายเป็นยังไง รัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่าจ่ายไปเลยค่าแรงขั้นต่ำสามร้อย แต่ภาษีนิติบุคคลภาษีห้างร้านบริษัทจากร้อยละสามสิบเราลดให้เหลือร้อยละยี่สิบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนก็ไปเป็นเงินเพิ่มให้ค่าแรงขั้นต่ำไงแล้วพี่น้องแล้วคุณเสียอะไรไหมไม่เสีย เราก็อยู่กันได้ ครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ผมถึงบอกว่าที่ผมออกมายืนตรงนี้ ที่ผมออกมาเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมในวันนี้ มาพบปะพี่น้องเสื้อแดง จริงๆผมเสี่ยงชีวิตมามากมายกับการเรียกร้องประชาธิปไตย ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ไปฟังจำลองอยู่ที่สนามหลวง ไอ้กลุ่มกลุ่มนักเรียนกลุ่มนักศึกษากลุ่มที่ไปร่วมกับไอ้ไอ้เทพเทือกวันนี้ณวันหนึ่งห้าหกปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้าเมื่อเหตุการณ์มันสงบเรียบร้อยลงแล้วมันจะคิดเหมือนผม ถุยน้ำลายลงดินถุยกูไม่น่าไปฟังมึงเลย ปีสามห้าไปนั่งฟังมันที่สนามหลวงนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ปัจจุบันผ่านมาไม่กี่ปีนายกต้องมาจากการปฏิวัติเท่านั้น ผมอยากจะบอกว่า กระบือไถนาที่ต่างจังหวัดน่ะยังมีคุณค่ามากกว่ามันอีก นะครับ มึงคิดได้ยังไง แล้วคนที่ไปวันนี้ก็จะเหมือนกันเฮฮาสนุกสนานไปจะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และแล้วเมื่อได้ประสบความสำเร็จขึ้นมา บ้านเมืองพินาศชิบหาย แล้วจะมาย้อนกลับหลังรู้อย่างนี้กูไม่ไปร่วมกับมันก็ดีละ แต่มึงทำไปแล้วมันย้อนกลับหลังไม่ได้เมื่อรู้อย่างนี้ได้ยินได้ฟังอย่างนี้พี่น้องเอ๋ยกลับมาอย่าไปร่วมกับมัน นะครับนักเรียนที่รักกลับมา คุณครูที่มีความรู้กลับมา ด็อกเตอร์ทั้งหลายที่อ้างว่าเป็น dog dog นำหน้า dog มันแปลว่าหมานะ นะครับ D O G dog แปลว่าหมา ถ้าคุณมีความรู้จริงอ่ะดอรอ dog เป็นผู้ประเสริฐจบปริญญาเอก นะครับ แต่ถ้าคุณน่ะมีไอเดียแบบต่ำๆเนี่ย dog เขาแปลว่าหมา ถ้าหลายๆ dog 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 หลายๆ dog ก็หมาหลายตัว นำหน้ามันเข้าไป เพราะฉะนั้น คิดใหม่ ทำใหม่ เพื่อประเทศไทยของเราใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องเสื้อแดงครับ คิดถึงทักษิณไหม รักทักษิณไหม รักรักรักยิ่งลักษณ์ไหมรักรักคนเสื้อแดงไหม รักประชาธิปไตยไหม รักขอเสียงหน่อยครับคนเสื้อแดงรักประชาธิปไตย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับเราต้องมาช่วยกันนะครับมาเรียกร้องนะครับมาป้องกันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของเราอย่าให้ใครมาทำร้ายได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ